เราก็จะเติมน้ำมันนะ เติมน้ำมันรถแห่เฮ้ยเฮ้ยเครื่องปั่นอยู่ฝั่งไหนนี่
ฝั่งนู้น
เฮ้ยกระจกมึงไม่หักให้กูหน่อย เครื่องกระจก
เติมรถก่อน
ฮะ
เติมนี่
เอาไหนก่อน
เอาฝั่งนู้นก็ได้
เออฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งไหนก็ได้
เก้าห้าเต็มถังครับ เก้าห้า เก้าห้าเท่าไหร่นะ อ๋อฝั่งนู้นงั้นเติมดีเซลก็ได้ครับถ้ามันอยู่ฝั่งนู้นแล้วเติมดีเซลดีกว่า ใช่ ดูน้องเขาตกใจเลย เก้าห้าเท่าไหร่นะ เก้าห้าเท่าไหร่ ฮะเอาถามนี่เก้าห้าเท่าไหร่นี่
เก้าห้าลิตรละสี่สิบสาม
ไม่ใช่ เก้าห้าก็สี่สิบห้าไง
ก็ตอบถูกแล้วเนี่ยเมื่อกี้
ก็เมื่อกี้ตอบเท่าไหร่
เก้าห้าสี่สิบห้า
แล้วดีเซลอ่ะ เอาไปไหน นี่เราจะอัดน้ำมันนะครับเต็มถัง นี่เราจะไปลุยงานต่อนะครับ ผู้สาวอายดูว่าไปหลบอยู่นู่นเลยอ่ะ อายทำไม เท่าไหร่แล้วนะเฮ้อ อ้วกแล้วอ้วกแล้ว อีกอีกนิดนึง เอาให้มันให้มันได้หกร้อยอ่ะ อีกอีก อีกอีก เอเอเอวอเอเอ อีก เติมน้ำมันนะ อีกอีกเหลืออีกยี่สิบบาท สายยาวไหม อ่าพอพอพอเบรกก่อน กดยัง กดยัง พอ อันนี้หกร้อย เติมรถก่อน ฝั่งนู้น ได้ไหม เติมฝั่งนู้นครับ เพราะว่าเราต้อง เติม อุ้ย กระจกคอยวอเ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 อ วอเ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 ออืม เอา เติมเท่าไหร่นี่กดเท่าไหร่ ฮะ ให้มันได้สองพัน ลิตรละสามสิบบาท ลิตรละสามสิบบาทไหมนี่
สามสอง
นี่ตกลงสามสี่หรือสามสอง สามสอง ได้แต้มกี่แต้ม ได้แต้มไหม ได้กี่แต้ม บอกเบอร์โทรเด้อ นี่ก็เตรียม จะไปต่อ เอ้ยมึงได้เอาไอ้ไม้วัดไหม ในกระลอนนั้นมีเหลือไหมนะ เพราะว่าไอ้ถังน้ำมันเครื่องปั่นมันจะอยู่คนละฝั่ง เดี๋ยวเขาทำอะไรนั่น อะไร ไปสามชาติตรงนั้นเลยใช่ไหม มีกุญแจยี่สิบสองไหม กุญแจกุญแจ เออเดี๋ยวข้าไปแป๊บหนึ่งพอดีน็อตมันหลวมแป๊บหนึ่ง ฮะ ถึงอะไรแล้ว
ศูนย์แปดสามสองหกสี่
เออศูนย์แปดสามสองหกสี่ห้าห้าสี่หนึ่ง
เอาแต้มอย่างเดียวนะคะ
ใช่ เต็มอย่างเดียว แล้วทำไมเวลาถ่ายคลิปทำไมต้องยิ้มอ่ะ
เห็นรอยยิ้มเหรอ
เห็น แค่ดูลูกตาก็รู้แล้วว่าน้องยิ้มอ่ะ
เก่งแท้
โอ้ ได้กี่แต้มแล้ว
ห้าหมื่นแปด
เฮ้ยเงินล่ะ เท่าไหร่ ไอ้จุย โค โอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เมื่อไหร่พี่จะเลิกถ่าย
ไปดีกว่าไม่กวนแล้วสาวพีทีเดี๋ยวไว้มากวนมาหลังครบแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ อย่าเลิกนะ เออไปไปตรงนู้นเลย มึงทำไอ้อีก เออเติมน้ำมันตั้งสองพันไม่ยอมมาเช็ดกระจกให้เลย ใจกลุ่มมาขโมย เอ๊ วอเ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 อ
เดี๋ยวของน้ำก่อนเด้อ
เออ ถือถือถือ จับดีๆเลย เดี๋ยวเราไป ยืมกุญแจก่อนครับคือมันขึ้นตรงนั้นได้ไหมนะ ฮะ เราขึ้นไปได้ไหมนะ ฮะ ขึ้นไปเลยไหม ขึ้นไปเลยยืมกุญแจ
ระวังเรื่องหลังคา
มีโดนหรอก เราก็ถ่าย ยี่สิบสองยี่สิบสอง สวัสดีครับ พอดีกระจกมันหลวม อยากฟังว่าสามชา เขาไม่ว่านี่ ถ่ายด้วยนะ แล้วมันดึงกระจกไง ได้ไหม ต้องตก ไปเล่นอยู่ไอ้บ้านอะไรนะ สามงานเลย
สรุปจะอ่ากระจกหรือจะฮุบกระจก ฮะ
ครับขอบคุณครับ สำหรับกุญแจเฮ้ยมุดตรงนี้เลยไหม
ได้ ได้
ไม่เอา เราต้อง ทำให้มันถูกระเบียบ
ที่เขาไปนู่นแล้วสามชาติ
ทำไมมึงจะไปอ่ะ
เด็กปั๊มเด็กปั๊ม
เอ้ยโยกปึ๊บ นั่นกูว่าแล้ว ไปแล้ว วันนี้เราก็ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก รถแห่น้องเนทนะครับ เอ่อเล่นในงานพิธีต่างๆครับ ก็สนใจสอบถามได้นะครับนี่เขาก็เข้าไปก่อนเราแล้วโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ